มาอีกแล้วครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของลำดับเรขาคณิตครับลำดับเรขาคณิตเป็นยังไง เราลองมาดูกัน เขาบอกงี้ครับลำดับอันนี้ขยายครับลำดับของ 24 12 6 และ 3 ตัวนี้เป็นลำดับ เขาให้เราเอา a 2ครับหาร a 1ครับ a 2หาร a 1ก็คือพจน์ที่ 2 หารพจน์ที่ 1 ครับ 12 หารด้วย 24 ครับ 12 1 12 12 2 24 ได้1ส่วน2ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับให้เอาพจน์ที่ 3 หารพจน์ที่ 2 ครับพจน์ที่ 3 หารพจน์ที่ 2 ครับ 6 หาร 12 ครับ 6 1 6 6 2 12 ก็ได้1ส่วน2ครับ พจน์ที่ 4 ครับ หารพจน์ที่ 3 ครับ ก็เป็น3ส่วน 6 ตัดเลขได้1ส่วน2ครับ เห็นไหมครับ เราพบว่าทั้ง 3 อันนี้มีค่าเป็นไงกัน เท่ากันครับ เท่ากันเนาะ เรื่องแต่ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตเราจะเอามาลบกัน แต่เรขาคณิตให้เราเอามันมาหารกันครับ ขอดูอีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่ 2 ครับ a 2หาร a 1ครับลบ1หาร1ลบ1หาร1ตัดปั๊บเหลือลบ1ครับ พจน์ที่ 3 หารพจน์ที่ 2 ครับ1ส่วนลบ1ตัดกันเหลือลบ1ครับ เท่ากันนะ ต่อไปครับ a 4หาร a 3ครับ ได้ลบ1เช่นเดียวกัน เพราะนั้นมีค่าเท่ากันไหมครับ เท่ากันครับ การที่มันเท่ากันแบบนี้ เป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิตทำไมล่ะ เรามาดูบทนิยามครับ บทนิยามของลำดับเรขาคณิตบอกว่าลำดับเรขาคณิตคือลำดับที่มีอัตราส่วน อัตราส่วน อัตราส่วน อัตราส่วนครูพูด3รอบแล้วนะ อัตราส่วนคือการเอามันมาหารกันครับ อัตราส่วนร่วมของพจน์ที่ n บวก1ครับ ต่อพจน์ที่ n ครับ หมายถึงเอาพจน์ที่ n บวก1ครับ หารกับพจน์ที่ n ครับ จะมีค่าคงตัว ค่าคงตัวคือตัวเลขที่มันคงที่คงตัว ค่าคงตัวตัวนี้เราจะเรียกว่าอัตราส่วนร่วม แสดงว่าเอาตัวหลังหารตัวหน้าเราจะได้อัตราส่วนร่วม อัตราส่วนร่วมในที่นี้ให้เราแทนด้วยตัวแปร r ครับ เราสามารถหาค่า r ได้จากเอาตัวหลังครับ an บวก1หารด้วย an ได้เลยครับ เราสามารถพูดสั้นๆง่ายๆว่าหลังครับหารหน้าครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ จุดเด่นของมันมีแค่นี้เลย พจน์ทั่วไปครับ เรามาหาพจน์ทั่วไปกันเนาะส่วนนี้คือพจน์ที่1ครับ พจน์ที่2ครับ พจน์ที่3ครับ และพจน์ที่4ครับ แต่ละพจน์จะมีอัตราส่วนร่วมเท่ากันถูกต้องไหมถ้าพจน์ที่1ครูให้แทนด้วย a 1ครับ พจน์ที่2ก็จะเป็น a 1เป็นไงครับ อัตราส่วนร่วมเป็น r เนาะแสดงว่าทวีคูณขึ้นไป r a 3ล่ะ จะทวีคูณขึ้นไปกี่ r ครับ กี่ r ครับ 2r 2r ก็คือ r คูณ r ได้ r กำลัง2และ a4 ครับทวีคูณขึ้นไปกี่ r ครับ 3r ก็จะเป็น a1 คูณอยู่กับ r กำลัง 3 เพราะมันทวีคูณขึ้นไปนักเรียนสังเกตครับเรื่องพวกนี้นักเรียนสังเกตได้เลย นักเรียนสังเกตครับเปลี่ยนสีปากกาครับสังเกตครับ a 2ได้ a 1คูณ r กำลัง 1 a 3ครับได้ a 1คูณ r กำลัง 2 เพราะมันทวีคูณขึ้นมา 2 ตัวถูกต้องไหม a 4ก็คือเป็น a 1คูณ r กำลัง 3 คือทวีคูณขึ้นมา 3 ตัว ถามครับถ้าเป็น a 7ครับจะได้อะไรครับ a 1 r กำลัง 6 ครับ a 10ล่ะคิดว่าได้อะไรครับ a 1 r กำลัง 9 ครับสังเกตไหมตัวนี้บวกตัวนี้จะได้เป็นเลขของตัวนี้ ตัวนี้หมดเลยนะครับดูหน้าจอเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นลำดับเรขาคณิตครับพจน์ทั่วไปของเราจะเป็น an เท่ากับ a1 ครับคูณอยู่กับ r กำลัง n ลบ1นั่นเอง โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างมาครับเรามาดูตัวอย่างที่20ครับเราจะมาพิจารณาว่าลำดับต่อไปนี้เป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่ถ้าเป็นให้หาอัตราส่วนร่วมครับโจทย์ผิดนิดนึงนะครับไว้ครูจะไปแก้มานะข้อที่1ครับลำดับคือลบ6 36ลบ216และ1296ครับอยากรู้ว่าเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่ให้เอาตัวหลังหารตัวหน้าครับ36ส่วนลบ6ครับตัดเลขครับ6 1 6 6 6 36ได้ลบ6ต่อไปครับลบ216หารด้วย36ครับใช้แม่เราตัดได้ ไม่6ก่อนละกันเนาะค่อยๆตัด6 6 36ครับ6 3 18 19 20 21เหลือเศษ3 6 6 36ครับ6ตัดนี้ครับ6 1 6 6 6 36ครับก็ได้ลบ6เช่นเดียวกัน ได้ลบเช่นเดียวกันนะต่อไปครับ1296ส่วนด้วยลบ2,000ลบ216ครับตัดเลขเหมือนกันครับครูตัดให้แล้วนะครับนักเรียนลองตัดกันเองก็ได้มีค่าเท่ากันครับก็คือลบ6เพราะฉะนั้นเป็นลำดับเรขาคณิตครับ หลักการทำมีแค่นี้นักเรียนลองฝึกทำข้ออื่นๆเองนะครับ ต่อไปครับครูขออนุญาตดูตัวอย่างที่22ครับโจทย์บอกว่าจงหาพจน์ที่10ครับของลำดับเรขาคณิตนี้ลำดับเรขาคณิตที่ให้มาครับนักเรียนเอ๋ยรูท2รูท6 3รูท2ไปเรื่อยๆครับจากลำดับนี้นักเรียนรู้อะไรบ้าง a 1รู้หรือไม่ตอบครับรู้ไม่รู้ตอบว่ารู้ครับนั่นคือรูท2ครับ square root 2เนาะรู้เลยครับ r ไหมเรื่องนี้จุดเด่นๆของมันคืออัตราส่วนร่วมคือ r ครับสามารถหาค่า r ได้หรือเปล่าสามารถหาค่าได้โดยการเอาตัวหลังครับ square root 6หารด้วย square root 2ครับ square root หารกันอยู่สามารถทำเป็น unsquare root ใหญ่ได้ root 6ส่วน2ครับตัดปั๊บปั๊บเหลือ root 3ครับได้ค่า r เรียบร้อยโจทย์ถามหาพจน์ที่10ครับแสดงว่าโจทย์ถามหา a 10เท่ากับเท่าไหร่ครับเรียบร้อยครับเรื่องนี้มีสูตรพจน์ทั่วไปครับสูตรเราว่าอะไรนะ สูตรอะไรครับทบทวนครับสูตรว่า a n เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1ถูกต้องนะครับเพราะนั้นข้อนี้โจทย์ถามมา a 10ครับก็เลยได้เป็น a 1คูณ r กำลัง10ลบ1ลบเลขในใจไปเลยนะครับได้9ครับ แทนค่าครับ a 1ของเราคือรูท2ครับ r ของเราคือ root 3ครับทั้งหมดกำลัง 9 ครับนักเรียนสามารถตอบแค่นี้ก็ได้แต่ครูก็จะหักคะแนนนะครับเรามาดูว่า root 3 square root 3กำลัง 9 ได้เท่าไหร่ คิดแบบง่ายๆเลยเนาะครูก็คิดแบบของครูไปเรื่อยนะครับ root 3กำลัง 9 หมายถึง root 3คูณกัน 9 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ครับ root 3คูณ 3 ได้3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  3คูณ3 9 3คูณ3 9 9 9 81เพราะฉะนั้นจะได้เป็น 81 ติด root 3เอาไว้ก็ได้เป็น root 2ครับคูณอยู่กับ 81 root 3ครับ ตัวไหนทำได้ก็ทำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยตอบเป็น 81 root 2คูณ root 3ได้ root 6ครับเรียบร้อยจบครับ ANS ด้วยต่ออีกสักตัวอย่างนึงครับครูอยากได้ตัวอย่างที่ 25 ครับโจทย์ว่าจงหาค่า x ครับที่ทำให้ลำดับ x ลบ2 x ลบ6และ 2x บวก3อยู่ในลำดับเรขาคณิตครับลำดับเรขาคณิตจุดเด่นของมันคืออัตราส่วนร่วมต้องเท่ากันครับคำว่าอัตราส่วนร่วมเท่ากันนั้นเราก็สามารถนำโดยการเอาตัวหลังหารตัวหน้าครับ x ลบ6ส่วนด้วย x ลบ2ครับ ตัวหลังหารตัวหน้าครับคือ 2x บวก3ครับหารด้วย x ลบ6ทั้งสองนี้ต้องมีค่าเท่ากันเพราะมันคืออัตราส่วนร่วมครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนแก้สมการโดยการคูณไขว้เลยครับครูขออนุญาตคูณไขว้ครับก็ได้เป็น x ลบ6คูณ x ลบ6ครับเครื่องหมายเท่ากับตรงกันเนาะคูณไขว้ขึ้นไปครับได้ 2x บวก3ครับคูณอยู่กับ x ลบ2ครับ เปิดวงเล็บคูณกระจายทั่วไป x คูณ x ได้ x กำลัง2ตึงตึงลบ 6x ตึงตึงลบ 6x ลบ 6x เอ้ยลบ6คูณลบ6ได้6 6 36ครับ เดี๋ยวเครื่องหมายไม่เท่ากับไม่ตรงกันนะครับขออนุญาตเลื่อน เท่ากับครับ คูณไขว้ครับเอ้ยไม่คูณกระจายครับได้ 2x กำลัง2ครับกระจายเข้าไปได้ลบ 4x ครับได้เป็น 3x ครับได้เป็นลบ6ครับ บวกลบเลขครับได้ x กำลัง2ลบ 12x บวก36ครับเท่ากับครับ 2x กำลัง2ลบ x ลบ6ครับทำกันได้เนาะ จัดรูปสมการครับครูขออนุญาตย้ายไปอยู่ฝั่งย้ายฝั่งซ้ายไปอยู่ฝั่งขวาครับเพราะเป็นการแก้สมการกำลังสองต้องให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0ครับย้ายไปครับ x กำลังสองย้ายไปลบเหลือ x กำลังสองครับ ลบ12ย้ายไปกลายเป็นบวก12เพราะฉะนั้นได้บวก 11x ครับ36บวกอยู่ย้ายไปลบกลายเป็นลบกับ42เท่ากับ0ครับ โอเคนะครับเป็นสมการกำลังสองและนักเรียนก็สามารถแยกตัวประกอบได้2วงเล็บครับตึงตึง x กำลังสองเป็น x กับ x ใครทำวิธีไหนทำได้เลยนะครับ7 6 4 2ครับไม่ได้ครับ7กับ6ไม่ได้ครับเพราะว่ามันได้11เลขที่ได้คือ14กับ3ครับ ครูทำมาแล้วครูก็ได้จำคำตอบได้นะครับนักเรียนก็ค่อยทำเนาะเครื่องหมายนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบครับแสดงว่า x ของเรามีค่าเป็นลบ14หรือไม่ก็3ได้ แสดงว่า x เป็นทั้งหมดกี่ตัวครับ2ตัวครับเพราะฉะนั้นค่า x ที่ได้ก็ได้เป็นลบ14หรือไม่ก็3ได้ทั้ง2ตัวครับขอบคุณครับ